สวัสดีครับผมพิณบ้านท่าเรือครับผมวันนี้ครับมาอัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆนะครับตามลูกค้าสั่งนะ หรือ FC นะครับที่สั่งทำนะครับ ครับผม เสร็จปุ๊บเราก็จะมา รีวิวให้ดูครับผมก่อนจัดส่งลูกค้านะครับ พิณสวยๆนะครับก็จะมี2 contact แล้วก็3 contact ครับผม ตามนิยมตาม ที่ลูกค้าชอบนะครับ จะมีไม้รักนะครับผมสวยๆนะครับนี่ แต่ละทรงตามลูกค้า สั่งหรือใครสนใจก็แคปรูปหน้าจอไว้ครับผมจะทำให้ครับผม อันนี้ไม้ขี้เหล็กครับผม ก็ช้าหน่อยนะครับ ครับไม้ขี้เหล็ก นี่เลย นี่ก็ไม้ประดู่นะครับโป่งไฟฟ้า บอกเลยครับผมชุดนี้ครับสวยทุกตัวเลยครับผม นี่ครับตัวนี้นำเสนอ7ตัวนะครับตาม FC หรือว่าลูกค้านะครับสั่งนี่ไม้ขี้เหล็ก แล้วก็ไม้รักครับผม ว้าว ดู2ตัวแรกครับผม นี่ สามารถครับนี่จะเป็นไม้รักครับผม โป่งไฟฟ้า2 contact นะครับ นี่ ว้าว เป็นทรงหยดแหลมแล้วมีปลายแหลมๆเหมือนกีตาร์นะครับนี่ครับยอดฮิตเลยนะครับที่กำลังฮิตตอนนี้ แล้วตัวนี้นี่หยดน้ำปลายแหลม ตัวนี้จะเป็นหยดน้ำปลายแหลมจะไม่มีตรง แหลมๆปลายตรงปลายนี่ครับผมนี่เหมือนตัวนี้ครับนี่ ครับกีตาร์อันนี้จะหยดน้ำปลายแหลมเลย นี่ สวยมากนะครับ นี่ เดี๋ยวนะ นี่คือไม้รัก2 contact และ3 contact นะครับ มาตัวนี้ไม้ขี้เหล็ก นะครับ นี่ครับ จุดน้ำปลายแหลมเหมือนกันนี่กลมๆหน่อย นี่ บางตัวอาจจะ ที่รีวิวไปนะครับก็จะช้ำกันนะครับก็ตามลูกค้าสั่งนะครับ ครับเราจะอัปเดตแต่พิณเสร็จใหม่ๆนะครับมาให้ชมในแต่ละรอบนะครับอาจจะซ้ำกันบ้างนะครับ ครับผมนี่จะนับไปแล้วแล้วก็ทรงไวลีนนี่เห็นไหม โป่งไฟฟ้าเหมือนกันครับ เป็นโป่งอันนี้จะเป็นหัวหง นี่ครับ อันนี้ก็คือหยดน้ำปลายแหลมแล้วก็คล้ายๆกีตาร์นะนี่ หัวหงดำหัวหงหรือหัวพญานาคดำ นี่ครับนี่ไม้ขี้เหล็กเดี๋ยวดูไม้ประดู่ครับ ไม้ประดู่3 contact นี่ นี่ครับนี่ พญานาคถอดหัวได้ตัวนะครับ นี่ สวยมากไม้ท่อนเดียวทุกตัว นี่จะนับไปแหลมของไม้ประดู่ครับนี่นานๆเห็นทีนะครับนี่ ว้าว ไม้ท่อนเดียวไม้ประดู่ นี่ครับ ไม้ประดู่ ไม้ขี้เหล็ก ครับไม้รักนี่ครับ โอ้นะครับ สวยทุกตัวครับนี่ ทุกตัว เดี๋ยวจะส่งลูกค้า นี่ครับ สวยมากครับ เสียงรับประกันนะครับ3 contact เสียงดีอยู่แล้วครับผมมีตัวปรับเสียง หรือ2 contact 2 contact ก็เสียงก็โอเคครับมันก็อาจจะแรงขึ้น ปรับเสียงขึ้น ตัว1 contact นี่เป็น2 contact นะครับนี่3 contact ตัวปรับเสียงนี่ ครับ แต่ก็ไม่อุปสรรคนะครับขึ้นอยู่ปรับตู้กับเครื่องเสียงเราได้นะครับ ครับผม เปิดดังก็ดังครับเปิดพอดีก็พอดี ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเอาไปชมกลางแจ้งครับผมตัวแรกครับกลางแจ้งเลยครับผมนี่แจ่มมากเลยครับนี่ น้ำปลาแหลม นี่ ของพญานาค ไม้ท่อนเดียวสวยมากครับโอ้ตัวนี้ไปสุดยอดเลย สั่งครับ จัดไป ทางเหนือครับตัวนี้ครับจำเลย จัดไปทางเหนือครับ ตัวแรกครับหยดน้ำปลายแหลมไม้ลัก อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้หยดน้ำปลายแหลมเหมือนกันครับนี่ไม้ขี้เหล็กครับใครชอบไม้ขี้เหล็กเป็นสีเนื้อไม้เลยนะครับ เงาดำนี่ครับ ลูกบินเลดนะครับ นี่ครับ หยดน้ำปลายแหลมนะครับ นี่โอ้ สวยมากครับนี่กลางแจ้งเลย นี่ครับส่งไปทางไหนไม่รู้ครับทั่วประเทศครับผมจำไม่ได้ครับ ครับเตรียมรอรับเลยครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่หยดน้ำปลายแหลมครับสามแท็กโป่งไฟฟ้านะครับทุกตัว ไม้ประดู่ สุดยอดเลยไม้ท่อนเดียวนะครับนี่ลายไม้นะครับสวยๆ อันนี้ก็จะส่งครับ นี่ มาแนะนำหยดน้ำปลายแหลมครับใครต้องการไม้ประดู่ไม้ขี้เหล็กไม้ลัก สวยครับ โอเคครับผม หยดน้ำปลายแหลมนะครับที่ หรือว่าเป็นทรง เหมือนกีตาร์ครับปลายแหลมนะครับแนะนำให้ดูครับพิณบ้านท่าเรือนะครับสนใจก็สอบถามแคปรูปหน้าจอไปเลย สินค้ารับประกันทุกตัวครับผม คอได้ฝังเหล็กทุกตัวครับผม ลูกค้าต้องการกลัวมันโกง เป็นไม้สดไม้แห้งเปล่านะครับเราฝังเหล็กทุกตัวนะครับผม มีปัญหานะครับเราก็แก้ไขให้ครับผม ส่งมาแก้ไขให้ฟรี นะครับ ครับผม นี่ก็จัดส่ง ให้ลูกค้า ครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับผมเดี๋ยวผมอัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆตามลูกค้าสั่งก็มาอัปเดตให้ดูครับผมลูกค้าบอกให้อัปเดตก็จัดให้ครับผมสินค้าอาจจะช้ำกันแต่ว่าสินค้าที่อัปเดตครับเป็นสินค้าที่เสร็จใหม่ๆนะครับเสร็จปุ๊บ อัปเดตปั๊บแล้วก็ส่งปุ๊บนะครับ ครับผม ครับผม ก็ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ ครับผม